ก็ในนี่ในเอกสารข่าวหรือว่าในคำพิพากษาที่ออกมาบอกว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยคุณรู้จักจำเลยที่สองก็คือป้าแตนนะ
ครับ
โทรศัพท์มาบอก
ครับ
ว่าชมพู่หายตัวไปแต่ครอบครัวของจำเลยทั้งสองมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เพียงเครื่องเดียวอยู่กับจำเลยที่สองมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จำเลยที่สองเนี่ยจะโทรแจ้งเรื่องแก่จำเลยที่หนึ่งเอาตกลงยังไงคือรู้จักป้าแตนบอกว่าป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเจอกันแล้วบอก
นั่นนั่นคือ ครับ คือข้อเท็จจริงก็คืออย่างที่ผมเล่า
อืม
ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าผมเคยให้การว่า ทราบว่าชมพู่หายตอนที่ไปรับพระป้าแตนโทรมาบอกซึ่งข้อเท็จจริงผมไม่ได้มีโทรศัพท์
อ่า
แล้วสังคมจะเชื่ออะไรล่ะครับเชื่อผมหรือจะเชื่อที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาอ้างว่าผมรู้จักป้าแตนตอนที่ไปรับพระแล้วโทรศัพท์มาบอกผมไม่มีโทรศัพท์
ลุงพลมันจะบอกว่าไม่เคยให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าว่าเมียโทรมาบอกว่าหลานหาย
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับไม่เคยให้การว่า ช่วงที่ไปรับพระป้าแตนโทรมาบอกว่าหลานหายแล้วผมมาโทรศัพท์ที่ไหนรับครับ
เคยไปให้สัมภาษณ์
ไม่เคยครับ
สื่อที่ไหนเป็นไลฟ์อะไรที่ไหน
ไม่เคยครับ
ไม่เคยหรอ
ทุกวันนี้ยังหาอยู่ว่าข้อมูลนั้นมันมาจากไหน
มีโทรศัพท์กี่เบอร์
มีเครื่องเดียวครับวันนี้เอามาด้วย
อ่าแล้วตอนที่ตอนตอนตอนที่โทรศัพท์เข้ามาหาลุงเขาโทรหาที่ไหนตอนที่บอกว่าน้องหายไป
ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ครับแล้วจะใช้ก็ใช้เครื่องเดียวนี้
อ้าวแล้วตอนตอนที่ที่โทรศัพท์ที่ตอนนั้นบอกว่าป้าเมียลุงป้าแตนคุยกับทางแม่น้องชมพู่อยู่ตอนช่วงไหน
มันจะมีระหว่างทางที่เราเดินทางขึ้นไปแบบที่จะไปส่งครูบารัตน์ในระหว่างทางจะใช้เครื่องของป้าถอน
อ๋อ
แต่ตอนที่โทรไปบอกแม่น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่ไม่เห็นน่ะน่าจะเป็นเครื่องของป้าแตนเองของผมเองนี่แหละที่โทรไป
ก็คือมีอยู่อันเดียว
มีอยู่เครื่องเดียวครับหลักฐานทุกอย่างยังอยู่ครบผมไม่ลบเบอร์โทรทิ้ง